5 โรงพยาบาลรัฐบาลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของไทย อันดับโรงพยาบาลรัฐบาลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของไทยประจำปี 2561 โดยแบ่งการให้คะแนนอ้างอิงจากระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ทรัพยากรสุขภาพ กองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ดังนี้ โดยจะแตกต่างจากโรงพยาบาลเอกชน ตรงที่การเพิ่มศูนย์ความเป็นเลิศด้านการแพทย์และแพทย์ที่ได้รับใบอนุญาต ตัดการรับรอง JCI ออก แพทย์ที่ได้รับใบอนุญาต จำนวนแพทย์เฉพาะทาง สาขาแพทย์เฉพาะทาง จำนวนแพทย์ต่อยอด สาขาแพทย์ต่อยอด จำนวนบุคลากร จำนวนเตียงผู้ป่วยใน สถานที่และเครื่องมือแพทย์ จำนวนผู้ป่วยนอกและใน ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการแพทย์ โรงพยาบาลอันดับที่ 1 โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทยอายุ 130 ปี โรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลม.มหิดล สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โรงพยาบาลอันดับที่ 2 โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีม.มหิดล โรงพยาบาลอันดับที่ 3 โรงพยาบาลศรีนครินทร์ โรงพยาบาลอันดับที่ 4 โรงพยาบาลอันดับที่ 5 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์